สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เวอร์ชันกักตัวนะครับรู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Council of Four ครับ
Have you any idea why?
Council of Four ก็เป็นเกมของค่าย CMON ที่แจกเรียกว่าแจกให้กับหลายๆ คนที่ไปร่วมงาน CMON Expo นะครับ ก็ทำให้เชื่อได้ว่าตอนนี้หลายๆ คนเนี่ยมีเกมนี้อยู่ติดบ้านเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะยังไม่ได้เล่นสักทีนะครับ หรือบางคนก็อาจจะขายทิ้งไปแล้วว่าเฮ้ยเกมมันไม่ดังเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่นะครับแต่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันสนุกขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเป็นอีกเกมหนึงที่ผมเล่นแล้วชอบมากเกมนี้เราจะเล่นเป็นพ่อค้าที่เราจะต้องไปหาใบอนุญาตในการค้าขายในเมืองต่างๆ และเวลาเราค้าขายในเมืองต่างๆได้เราก็ได้ผลประโยชน์ของเมืองนั้นๆมา ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเกมเป็นยังไงบ้างครับผม Setup นะครับก่อนอื่นเนี่ยบอร์ดมี สอง ด้านนะครับ ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่ด้านนี้จะเล่นยากกว่า เพราะว่าจะมีทางขาดเยอะเหมือนไอ้เนี่ยเห็นไหมมันขาดไม่ไปเชื่อมเมืองไหน เชื่อมแค่เมืองนี้ แต่อันนี้ก็เชื่อมกันไม่ได้ แต่อีกด้านหนึ่งครับ แต่ละเมืองจะเชื่อมกันแบบแทบทุกถนนจะเยอะกว่าทำให้เล่นได้ง่ายกว่า แล้วเราก็จะ random วางโทเค็นโบนัสของแต่ละเมืองไว้นะครับ เวลาเราไปค้าขายเราก็ได้ตรงนั้นนะครับเอ่อแล้วก็ random วางพวกขุนนางทั้งหลายนะครับ เนี่ยวางแบบสุ่มๆไปเลย จุดละ สี่ ตัวเนี่ยมันจะมีช่องให้วางอยู่นะครับเนี่ยก็วางไปเลยจุดละ สี่ ตัว โดยจะมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้วาง queen ไว้ที่เมืองหลวง ซึ่งเมืองหลวงเนี่ยจะเป็นสีเทา ถ้าเล่นด้านนี้เมืองหลวงจะเป็นตัว G ถ้าเล่นอีกด้านหนึงเมืองหลวงจะเป็นตัว J นะครับ แล้วก็สุ่มเปิดไอ้ตัว permit นะครับ เป็นเหมือนแบบใบอนุญาตในการค้าขายนะครับ ก็สับสับแล้วก็สุ่มเปิดอย่างละ สอง อันทั้ง สาม สี แล้วก็วางพวกโทเค็นโบนัสอะไรพวกนี้ไป แล้วก็มาดู player กันนะครับ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มที่ track อันนี้น่าจะเป็นเหมือน nobility tax สักอย่างหนึ่งช่างมันจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เริ่มไปที่ศูนย์นะครับ ทุกคนเลย แต่เงินเนี่ยครับ คนที่เริ่มคนแรกเริ่มไปที่ สิบ บาท คนต่อไป สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ตามลำดับคนที่ สี่ ได้ สิบสามนั่นเอง แต่ละคนจะได้ player board นะครับ แล้วก็คนเริ่มคนแรกเนี่ยจะได้ servant หรือว่าบริวารอ่าหนึ่งคนนะครับหนึ่งตัว อันนี้เป็นตัวพ่อค้าของเรานะครับ ก็เก็บไว้ก่อน คนเล่นคนที่ สอง ก็จะได้ สอง ตัวที่ สาม สาม ตัวที่ สี่ สี่ ตัวนะครับ และทุกคนจะได้การ์ดคนละ หก ใบนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นได้นะครับ วิธีเล่นนะครับ เดี๋ยวพอถึงตาเราเนี่ย เราจะทำได้หนึ่ง main action นะครับ แล้วก็จะมีเป็น action พิเศษด้วยเป็น free action แล้วกันหนึ่ง main action หนึ่ง free action ผมไม่รู้จะเรียกว่าไงนะครับ โดยที่ไอ้ free action เนี่ย หรือ เรียกว่า free action ก็ได้อะโดยที่ free action เนี่ยจะเล่นก่อนหรือหลัง main ก็ได้ มาดูกันว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง เป้าหมายเกมนี้คือแต้มให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นไปวางไว้นับแต้มด้วย อันนี้ผมเซตไว้แค่คนเดียวก็พอ แต่ความจริงเนี่ย ถ้าเล่น สี่ คนมันก็จะมี สี่ ตัวแต่ละสี อ่า เข้าใจเนาะนะครับ เอาไว้นับแต้ม มาดู action กันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ใน player sheet ของเราเนี่ยจะบอกอยู่เลยว่ามี action อะไรบ้างนะครับ มาดูอันแรกก่อนเลย อันแรกเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนตัวขุนนางได้ แล้วก็รับเงิน สี่ บาท นี่คือ main action นะครับทำเสร็จก็จบตาเลย แต่ทำเสร็จเราจะทำนี้ต่อก็ได้ เดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งหรือก่อนทำอันนี้ทำนี้ก่อนก็ได้นะครับ มาดูการเลื่อนขุนนางดีกว่า ว่าขุนนางเกมนี้เนี่ยมันเลื่อนกันยังไงนะครับอ่าอย่างที่เห็นมันจะมี track ข้างล่างตรงนี้อ่าสมมุติเอ่อผมขอเลื่อนนี้แล้วกัน ก็เลื่อนไปทางขวาชุบเลื่อนเสร็จเนี่ยให้เอาตัวใหม่มาเติมโป๊ะอ่าแล้วก็เอาตัวที่มันหลุดออกมาออก นี่การเลื่อนขุนนางครับ แล้วก็เราจะได้รับเงิน สี่ บาท แล้วก็จะขึ้นไอ้ track เงินนั้นไป สี่ ขั้นนั่นเอง นี่ก็คือเงินของเกมนี้นะครับ มันจะเป็น track อ่าต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ อันที่ สอง คือเราสามารถที่จะขอ work permit อ่า work permit อะไร ขออ่า trade permit ได้นะครับ ก็คือขอใบอนุญาตการค้านะครับจากโซนต่างๆนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โซน จะมีโซน coast โซน forest แล้วก็โซน hill นะครับ ถ้าเราอยากจะขอใบ อนุญาต trade permit จากโซน coast นะครับ เราก็จะต้องทิ้งการ์ดตามนี้ ก็อย่างที่รู้ว่าเราจะมีการ์ดหกใบเริ่มต้นในมือ ทิ้งอะไรบ้าง ทิ้งเหลือง สอง อัน ชมพู หนึ่ง อัน แล้วก็น้ำตาล หนึ่ง อัน แต่ว่าผมมีอ่าผมมีเหลือง สอง อัน แล้วผมมี wild card หนึ่งอัน แล้วก็ผมขาดน้ำตาลเท่ากับผมทิ้งได้แค่ สาม ใบ ซึ่งเราจะทิ้งแค่ สาม ใบก็ได้ แต่เราต้องทิ้งอย่างน้อย หนึ่ง ใบ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไม่ครบ สี่ ใบครับ มาดูข้างล่างมันจะบอกอยู่ เมื่อกี้ผมทิ้งไป สาม ใบ ผมต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สี่ บาท ถ้าผมทิ้งครบทั้ง สี่ ใบเลย ไม่ต้องจ่ายเงินเลย อันนี้ทิ้ง สอง ใบ เจ็ด บาท แล้วก็ทิ้ง หนึ่ง ใบ สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ บาท ถูกไหม แต่กฎของเกมนี้บอกว่าถ้าเราใช้การ์ด wild card เนี่ย การ์ดพิเศษที่แทนสีอะไรก็ได้เนี่ย เราต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่ง บาทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องจ่าย ห้า บาท แล้วก็จะไปลดตรง track เงินตรงนู้น ห้า บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเรียบร้อย ตอนนี้เงินผมเหลือ ห้า บาทนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกหยิบ work permit นะครับ จากด้านบน ด้านบนจะมี เนี่ย ก็อันนี้ผมทิ้งตรงโซนสีฟ้า ผมก็จะเลือกหยิบอย่างนี้ อ่า ผมก็จะเลือกว่า เฮ้ย ผมอยากจะไปขายที่เมือง B C D หรือเมือง C กับ D นะครับ เลือกเอา ซึ่งอันแรกอ่ะมันดีกว่าที่ว่ามันเลือกเมืองได้เยอะ มี choice ให้เลือกเยอะ แต่โบนัสที่ได้จะน้อยหน่อย ได้แต้มหนึ่งแต้ม ได้ servant หนึ่งตัว C กับ D ได้แต้มสามแต้ม servant หนึ่งตัว เฮ้ย ผมเอาอันนี้ดีกว่านะครับ อ่า สมมติผมเอานี้ พอเอาปุ๊บเนี่ย เราก็ได้โบนัสตรงนี้ทันทีก่อนเลย ก็คือแต้มสามแต้ม ปั๊บ อ่า แล้วก็ servant หนึ่งตัว แล้วก็หยิบ servant มาเก็บไว้นะครับ ซึ่งไอ้ servant ที่เห็นเป็น miniature นี้มันเป็นมากับตัวเสริมนะครับ ความจริงเนี่ยมันจะเป็นโทเค็นโง่ๆธรรมดานะครับ แต่อันนี้ก็ก็เท่ดีไม่มีอะไร เพราะสุดท้ายไม่ได้เอามาวางเลยเอาไว้จ่าย เอาไว้ใช้จ่ายเฉย อ่ะนี่ก็คือ Action ที่สองนะครับ ต่อไป action ที่สามครับ action ที่ สาม คือใช้ work permit เพื่อไปค้าขายในเมืองที่เราจะเลือกนะครับ action นี้ง่ายมาก เราก็แค่เอา work permit ที่ได้มาคว่ำนะครับ อันนี้เลือกได้ C กับ D ผมก็จะเลือกว่าจะเอาตัวเนี่ยไปลงที่ C ลงที่ D เอ่อขอดูหน่อยซิอ่าผมไปลงที่ D ดีกว่านะครับ พอลงที่ D ปุ๊บเนี่ย ผมได้เงิน หนึ่ง บาท อ่า ผมต้องการเงินใช่ไหมผมก็จะได้เงิน หนึ่ง บาททันที อันนี้ก็จะขึ้น เฮ้ยแล้วก็ได้หนึ่ง servant ด้วยนะครับ ให้ดูที่ไอ้รูปตรงแบบวงกลมตรงนี้นะครับ action นี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นอยู่แล้วอ่ะสมมติสีขาวเขาบอกว่าเฮ้ยเขาอยากไปตรงนี้นะครับ ก็ไปได้ไหมมันจะมี สี่ ช่อง แต่ว่าคนที่ออกไปที่ไปเนี่ยจะต้องจ่าย servant หนึ่งตัว ถ้าเขาไม่มีก็ลงไม่ได้ สมมติสีขาวไปแล้วเมืองนี้ popular มาก สีส้มอยากจะไปอีก อันนี้ต้องจ่าย servant สองตัว เช่นเดียวกัน ถ้าคนสุดท้ายมาต้องจ่าย servant สามตัวนะครับ ก็จ่าย servant ตามจำนวนที่คนมีอยู่แล้ว อ่านี่ก็คือความสำคัญของ servant หนึ่งอย่างแล้วนะครับ ที่เราจะต้อง มีไว้ติดไว้อุ่นใจนะครับทำให้ยืดหยุ่นนะครับ ลืมบอกไปนะครับ อันนี้โทษทีขอย้อนนิดนึง ก่อนที่เราจะเริ่มทำ action อะไรก็ตามเนี่ย เราต้องจั่วการ์ดหนึ่งใบหมายความว่าตอนแรกมี หก ใช่ไหมจั่วอีกหนึ่งเราก็จะเป็น เจ็ด นั่นเองอ่า เราก็จะความจริงผมต้องมีสีฟ้าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะ เริ่มตาจั่วการ์ดก่อนหนึ่งใบแล้วค่อยเลือกทำ action ไปดู action ต่อไปครับ action ต่อไปคือเล่นกับ queen นะครับ โดยการทิ้งการ์ดตาม track queen แล้วก็จ่ายเงินตามค่าต่าง แล้วก็จ่ายเงิน สอง บาทเลื่อน queen ได้ หนึ่ง ช่องนะครับ จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ จะเลื่อน queen ได้เท่านั้น เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถไปค้าขายในเมืองที่ queen อยู่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมี trade permit นะครับ อันนี้คือเป็นเป็น action ที่ประหยัด turn มากๆ แต่ว่าเราจะไม่ได้โบนัสตรง trade permit เนี่ยอ่าอันนี้อ่าสมมุติผมใช้ action นี้ผมทิ้งอ่ามาดูได้ผมมีอะไรบ้างอันเนี้ยผมมีเหลืองกับน้ำเงินนะครับ ผมทิ้งได้แค่เหลืองกับน้ำเงิน ผมขาดสองใบหมายความว่าผมก็ต้องจ่าย เจ็ด บาทนั่นเองอ่าผมก็จะลดเงิน เจ็ด บาท สมมติมีพอแล้วกันอ่าทิ้งไปแล้ว สองอัน เสร็จแล้วครับ ผมต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเดิน queen เอ่อไปลงเมืองไหนดี ผมขอไปลงเมือง สีม่วงดีกว่านะครับ ผมเดิน queen สองช่องเท่ากับผมต้องจ่ายเพิ่มอีก สี่ บาท เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะลงได้เลยป้ามพอลงตอนนี้ผมได้อะไรครับ ผมได้ตรง ตรง track track noble นะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลื่อน พอเลื่อนปุ๊บจะได้ตามที่มันบอกทันทีอันนั้นคือได้ สอง แต้ม และเงิน สอง บาทนะครับนี่นี่ให้ดู โทษทีบอร์ดมันมันใหญ่มากนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมได้ สอง แต้มและเงิน สอง บาท ก็ทำให้ผมก็ขึ้นแต้มเลย แล้วก็หยิบเงิน แล้วก็เลื่อนเงิน สอง บาทนั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปค้าขายงานเราก็ได้ตรงนั้นถูกไหมอ๋อได้ไปแล้วขึ้นไปแล้ว เสร็จแล้วมาดูว่าสิ่งที่เราได้ครับ มันเชื่อมกับเมืองไหนที่เราเคยไปทำการค้าขายแล้วหรือเปล่านะครับมันเชื่อมกับเมืองนี้เพราะฉะนั้นผมได้นี่อีกรอบหนึ่งคือผมได้เงิน หนึ่ง บาท แล้วก็ได้ servant มาอีก หนึ่ง ตัวด้วยนะครับก็คือเกมนี้มันพยายามลงให้มันเชื่อมกันนะแต่เมืองนี้จะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีโบนัสนะมาลงก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าแต่ว่าเมืองนี้มันเชื่อมกับอีก สาม เมืองครับปกติเมืองนึงไอ้นี่ก็เชื่อม สาม เมืองนี่หว่า <laughs> เมืองนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยากจะให้มันเชื่อมเราก็มาตรงนี้ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้คือ main action ทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนจะไปที่ bonus action นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาช่างมัน แต่ให้รู้ว่าเป็น action ที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อีกอันหนึ่ง main action เนี่ยต้องทำจั่วการ์ดนี่จั่วการ์ดเสร็จต้องทำ main action นะครับ แต่จะทำโบนัสก่อนหรือหลัง main action ก็ได้ มาดู track นี้ก่อนนะครับ track นี้เขาบอกว่าใครที่นำอยู่ที่หนึ่งเนี่ยจะได้แต้มเพิ่มเติมด้วยที่ สอง ก็ได้แต้มเพิ่มเติมนะครับ ได้กี่แต้มกันนะครับเขาบอกว่าคนที่หนึ่งเนี่ยจะได้เพิ่มอีก ห้า แต้มใน nobility track ผมเรียกชื่อ track มันถูกด้วยแหละเพราะเห็นเป็นรูปมงกุฎมงกุฎไงผมก็คิดว่าน่าจะเรียกอันนี้แหละ เพราะเกม ยูโรส่วนใหญ่ก็อย่างนี้นะครับ ส่วนที่ สอง จะได้ สอง แต้มนะครับ อันนี้ก็คือมาแข่งกันเพื่อเอาแต้มตอนจบเกมได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าโบนัสที่ให้ระหว่าง track นั้นน่ะถือว่าโอเคพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ bonus action นะครับ ใน bonus action เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือเราสามารถจ่าย สาม บาทเพื่อซื้อ servant ได้ หนึ่ง ตัว อย่างที่รู้กันว่าจู่ๆอยากจะมาลงเนี้ยเฮ้ยกูไม่มี servant ว่ะเกมนี้ก็ยังยืดหยุ่น ถ้าคุณมีเงินคุณก็จ่าย สาม บาทลงได้นะครับ เหมือนแบบเราได้ servant มาหนึ่งตัว หรือเราจะทิ้ง servant หนึ่งอัน เพื่อทิ้งไอ้ปกติแล้วไอ้ตัว trade permit เวลามีคนหยิบไปแล้วก็ต้องเติมนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่า bonus action ที่ สอง คือเราสามารถทิ้งอ่า servant หนึ่งตัวเพื่อเคลียร์ work อ่า trade permit สองอันออกแล้วก็จั่วใหม่ สอง อันเผื่อแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เมืองที่เราต้องการหรือไม่ได้โบนัสที่เรามองหาอยู่แล้วก็ทำนี้ได้ ถ้าเกิดว่า servant เยอะๆ เหมือนตอนนี้ผมมี servant สี่ตัวแล้ว อย่างที่เล่นไปให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถทิ้ง servant หนึ่งตัวเพื่อดันได้ดันเหมือนเดิมอะดันไอตัว noble แบบว่าเฮ้ยเอาวะกูไม่มีการ์ดสีเทาเลย ขอดันอย่างน้อยประหยัดหนึ่งอัน แล้วบอกว่าเฮ้ยเรามีการ์ดสีชมพูอ่ะก็เอาตัวชมพูมาลงนะครับ มันทำให้เราทิ้งการ์ดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันทำก่อนหลังก็ได้เราก็ทำก่อนไงดันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาใช้ action นี้เพื่อที่จะทิ้งการ์ดให้มันตรงกับสีจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ แล้วก็หยิบ trade permit นั่นเองนะครับ บอกไว้ก่อนว่าการทำแบบนี้เนี่ยโดยใช้ bonus action จะไม่ได้เงินนะอ่าจะต้องเป็น main action เท่านั้นถึงจะได้เงินนะครับ มันเขียนบอกชัดเจน สุดท้ายเราสามารถทิ้ง servant สามตัวนะครับ เพื่อทำ main action ได้อีกรอบอ่านี้ก็ยืดหยุ่นดีนะครับทำให้เฮ้ยเราอยากจะรีบเพื่อแย่งอะไรใครสักคนถ้าเรามี servant เยอะๆก็ทิ้ง สาม ตัวเพื่อทำ main action ได้ แต่ว่าไอตัว bonus action อย่าลืมว่าเราสามารถทำได้แค่รอบละครั้งเท่านั้นตาละครั้ง เราไม่สามารถทิ้ง หก ตัวทำสอง action ทำเพิ่มอีกสอง action ไม่ได้นะงั้นโหดไปนะครับ เนี่ยพอเราเล่นถึงอ่ะทวยทีถึงตาเราจั่วหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบเสร็จเลือกทำว่าจะทำอันนี้อันไหนนะครับ แล้วก็จบตาตาคนต่อไป ส่วนนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำก่อนหรือหลังอันนี้ก็ได้นะครับ ตาคนต่อไปคนต่อไปก็จะจั่วหนึ่งใบแล้วก็ทำคนต่อไปจั่วหนึ่งใบทำจั่วหนึ่งใบหนึ่งใบจะเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จนกระทั่งเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งลงไอเนี้ยได้ครบสิบตัว พอลงครบสิบตัวปุ๊บคนนั้นจะได้ทันทีสามแต้ม แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็จะได้เล่นอีกแค่คนละแต้มแล้วนะครับ และเสร็จแล้วก็จะจบเกมแล้วเราจะมานับแต้มกัน ก่อนที่ไปนับแต้มครับมันมีโบนัสอะไรนิดนึงด้วยมาดูกันนะครับ อ่ะ ขอยืนเลย พอดีที่บ้านผมไม่ค่อยมีโต๊ะเหมาะๆเท่าไหร่นะครับ ก็เลยกลางพื้นเนี่ยแหละ อ่ะมาดูกัน อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราลงเมืองสีเหลืองได้ครบทุกเมือง ซึ่งเมืองสีเหลืองเนี่ยมีถึงห้าเมืองเลย และมันกระจายกันอยู่แม่งไม่เชื่อมกันสักอันอ่ะ แต่เราไม่ต้องสนใจเชื่อมเรามาเอาอันนี้ก็ได้นะครับ ลงให้ครบปุ๊บ หยิบอันนี้ไปและหยิบอันแรกไปนะครับ เดี๋ยวตอนจบเกมจะเป็นแต้มนะครับ ถ้าเกิดว่าลงอันนี้สีม่วงอ่ะลงสีม่วงได้ครบ สีม่วงจะมีสี่เมืองก็ได้สิบสองแต้ม สีแดงมีสามเมืองได้แปดแต้ม สีฟ้ามีแค่สองเมืองเองง่ายๆได้ห้าแต้มนะครับ แต่ว่าใครก็ตามที่ทำได้คนแรกอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนี้กันมามาดูตรงนี้ก่อน ต่อไปก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราเมืองลงเมืองที่เป็นฝั่งชายฝั่งได้หมดเลยทั้งทั้งแถบเนี่ยดูยังไงกันเนี่ยห้าเมืองเนี่ยทั้งแถบเนี่ยได้ครบหยิบอันนี้ไปนะครับตอนจบเกมห้าแต้ม อันนี้เช่นเดียวกันในแถบป่าแล้วก็อันนู้นเช่นเดียวกันในแถบหุบเขานะครับ แต่ว่าในไอ้โบนัสพวกนี้ใครที่ทำเสร็จคนแรกไม่ว่าจะเป็นโบนัสอะไรก็ตามหยิบอันนี้ไปด้วย จะได้เพิ่มยี่สิบห้าแต้ม คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้าตามลำดับนะครับ แล้วพอจบเกมเนี่ยเราก็แค่ดู track ข้างบน แล้วก็เอาโบนัสตรงเนี้ยมารวมแล้วก็มาดูว่าใครนำอันนี้อยู่ได้แปดแต้มลองมาได้ห้าแต้มนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาดูว่าใครมีแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีคนแต้มเสมอให้นับจำนวนการ์ดกับ servant ที่เหลือเงินไม่มีแต้มนะ แล้วก็มาดูกันว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ว่าไป นี่ก็คือทั้งหมดแล้วครับของวิธีเล่น The Council ไม่มี The เว้ย Council of Four นะครับ เดี๋ยวมาดู Final Thought ผมดีกว่า ผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่ไม่ชอบก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่ไม่ชอบมันมีอยู่ไม่เยอะ มีอยู่น้อยมากก็เลยพูดง่ายกว่า เอาหน้ากล่องมาถือก่อนจะจะได้รู้ว่าเป็นพูดถึงเกมอะไรอยู่ สิ่งที่ไม่ชอบเกมนี้ครับ อย่างแรกคือเงินเห็นไหมครับ track เงินเวลาเราใช้เงินเราต้องลดเวลาเราได้เงินแล้วก็ไปเพิ่มขึ้น ซึ่งผม prefer การหยิบเงินจริงๆมากกว่า เพราะนั้นตอนที่ผมเล่นกับเกมนี้ผมเลยใช้ Iron Clay ของเกม Brass อะมาเล่นแบบเอ้ยได้เงินห้าบาทก็หยิบมาจ่ายก็จ่ายไปได้ก็ได้มา ซึ่งมันรู้สึกดีกว่าเยอะมาก แล้วก็มันน่ารำคาญในการไปไอ้เลื่อนตรงนู้นนะครับหยิบเงินจ่ายสำหรับผมมัน ง่ายกว่าคือมันแล้วแต่คนแหละ แต่ว่าผมไม่ชอบเลยตรงที่แบบเราต้องไปเลื่อนตรงบอร์ดกลางอ่ะไม่ใช่ตรงบอร์ด player นะมันคือบอร์ดกลางนะครับ แล้วก็เกมนี้มันมันไม่จำเป็นจะต้องมาเทียบเงินอะไรกับใคร คือมันไม่มีไม่มี fact ไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะต้องไปเทียบอะไรกับตรงบอร์ดกลาง เพราะนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำไมเขาดีไซน์มันอย่างนี้ทำไม ซีมอนแท้ๆทำไมไม่ทำเป็นเงินมาทำไมทำเป็นเงินพลาสติกหรือเงินไอชัดไอเขาเรียกอะไรจั่วปังก็ได้นะครับทำให้แบบว่าเอออย่างน้อยก็ได้ใช้จ่ายเงินทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินจริงๆ คือการที่ไปเลื่อนๆงั้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีเงินอ่ะมันเหมือนเป็น track อะไรสักอย่างที่เราจะต้องนำใครหรือเปล่า ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องนำกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาเหรียญ Iron Clay มาเล่นแล้วก็ตัดปัญหานั้นไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ นั่นคือข้อเสียอย่างแรกนะครับ อย่างที่สอง ไม่มีแล้วอะ <laughs> ไม่มีแล้ว คือเกมนี้เนี่ยสำหรับผมอะมัน perfect หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้านมาก อย่างแรกคือ อย่างที่สองอาจจะ artwork แหละ artwork มันดูแบบดูดิ <coughs> มันดูแบบ ไม่รู้ผมไม่ชอบสไตล์การ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับต่อการลงสีเขาสวยมากมันมัน obvious มันแบบมันมัน contrast สวยมากเป็นมืดก็มืดสว่างก็สว่างแต่ผมไม่ชอบสไตล์การ์ตูนหน้าล้อเลียนหน้าตลกตลกอะไรเงี้ยครับมันมันไม่ได้ชวนให้เล่นอ่ะแล้วก็หน้ากล่องก็ไม่ได้ชวนให้เล่นครับผมผมมั่นใจเลยว่าเกมนี้ขายไม่ดีอย่างแรกเลยคือ artwork หน้ากล่อง คือนี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกมนี้ขายไม่ดีเลยนะครับ นอกนั้นนี่โอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอร์ดที่มี สอง ด้าน ความจริงกับบอร์ดเนี่ยผมบอกว่าเลยมีแค่ด้านเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมี สอง ด้านเลย แต่มี สอง ด้านเนี่ยมันก็เป็น option ให้เราอย่างน้อยก็ replayability เพิ่มมากขึ้นที่ถนนอะไรเนี่ยทั้ง สอง ด้านจะไม่เหมือนกัน แต่ทำไมถึงบอกว่ามีแค่ด้านเดียวได้ ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้ครับไอ้ตรงโบนัสของแต่ละเมืองเนี่ยมัน random ทำให้เราเล่นแต่ละรอบเนี่ยถนนมันไม่เหมือนเดิมไอ้ตรงนี้ที่เคยเชื่อมกับอันนี้มันไม่เชื่อมแล้วมันไปที่อื่นแล้วเราก็ต้องไปหาจุดที่คิดว่ามันดีที่สุดมันทำให้การเล่นของเราไหลลื่นที่สุด combo ของเราไหลลื่นที่สุดเออเราอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะปั๊มเงินก่อนก็ไปลงงานแล้วค่อยไปลงเมืองถัดไปเพื่อให้ได้เงินแล้วก็เฮ้ยตรงนี้มันได้ servant ด้วยว่ะก็เราเล่น สอง เมืองนี้ดีกว่า แล้วก็ต่อไปมันจะได้มันเหมือน engine building ที่เราจะได้ตรงนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราสามารถทำถนนต่อไปได้แล้วมันก็ไปอีกหนึ่งความรู้สึกที่ทำให้รู้สึก satisfy นะครับเพราะฉะนั้น อ่าขอสรุปเรื่องการ set up ก่อนแล้วกัน set up ง่ายมากๆ แล้วก็มีเรื่องมี random fact ในการ set up ทำให้อ่าทุกๆเกมเนี่ยมันเปลี่ยนทุกๆเกมเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมหมายไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่เหมือนเดิมมันเล่นเหมือนเดิมแต่ว่า อ่ามันไม่มีตายตัว มันไม่มีกฎตาย มันไม่มีท่าตายตัว มันไม่เหมือนเกม ล่าสุดที่ผมรีวิวไปอะไรนะ ผมจำชื่อเกม <laughs> ไม่ไม่สามารถพูดชื่อเกมได้จริงๆ ที่มันเป็นเราเป็นเมืองอิตาลีที่เราต้องไปคิดค้นอักษรลองไปดูนะครับ ซึ่งคิดอ่าดังนั้นเนี่ยแม็กมันจะ fix มากๆ แล้วทำให้ถ้าคุณเล่นไปสักสามสี่รอบคุณจะเริ่มมีท่าตายตัวที่คุณจะเล่นแต่ท่าเนี้ยเพราะรู้สึกว่าแม่งรวยสุด หรือรู้สึกว่าแม่งแต้มขึ้นไวสุดอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ แต่อันเนี้ยเนี่ยไม่เลยนะครับ ต้องคิดใหม่แต่ต้นเสมอนะครับคำว่าแต่ต้นหมายถึงแต่ต้นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นชอบการ set up เกมนี้มาก set up ง่าย แล้วก็มี random fact ในตรงที่ set up ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกมเสีย มันมีหลายเกมที่แบบเวลา set up แล้วแบบเฮ้ยอย่างนี้มันเล่นไม่ได้ป่ะเซตใหม่เซตใหม่ย้ายนี้ใหม่ อันนี้มันมีมันมีหลายเกมที่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเนี่ยวางไงก็เล่นได้นะครับ บอกเลย ต่อไปนะครับ สิ่งที่ชอบต่อไปคือ component แน่นอนว่า Cool Mini or Not component ดีมาก insert ทำมาดีคือเป็นเนี่ย insert พลาสติกมันอาจจะดูง่ายๆ แต่มันสามารถใส่ทุกอย่างได้อย่างฟิตมากๆ ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ของพวกนี้ในถุงพลาสติกแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็จะมี insert เขาจะมี insert miniature ด้วย แต่ว่าผม prefer ใส่ถุงพลาสติกดีกว่า เพราะมันเป็น miniature ที่เราไม่รู้สิ <laughs> มันเป็นเกมยูโรผมก็เลยไม่ค่อยแคร์ miniature ขนาดนั้นครับก็ใส่ถุงพลาสติก ถุงซิปดีกว่า เวลาเล่นเนี่ยมันได้หยิบง่าย เวลาเก็บก็แค่หยิบเก็บใส่ถุงไม่ต้องมาวางเรียงใน insert ผมไม่ชอบในการวางเรียง miniature ใน insert นะครับ เพราะว่ามันบางทีเราเราวางแล้วมันไม่ถูกล็อกเฮ้ยมันคือล็อกไหนวะนี่น่ารำคาญมากนะครับ เพราะฉะนั้น component ครับ อย่างที่เห็นความจริงอันนี้มันจะเป็นโทเค็นโง่ๆก็ได้นะครับ เป็นแค่โทเค็นสีธรรมดาเอ่อหรือไอตัว ของเราเนี่ยเป็นแค่เม็ด cube อะไรยังไงก็ได้ แต่เขาทำเป็น miniature มาเลย รวมถึงพวก cardboard ต่างๆ บอร์ด การ์ดคุณภาพมัน perfect คุณภาพมันไม่ได้มันไม่ได้แบบดีเวอร์แต่มันดี แล้วก็รวมถึง miniature เข้ามาเกี่ยวข้องในเกมสไตล์ยูโรที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ miniature ก็ได้ แต่ว่าราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีมากๆสำหรับเรื่อง component นะครับ ต่อไปเรื่อง gameplay นะครับ gameplay อย่างที่เห็นว่าความยืดหยุ่นสูงมาก แต่ความยืดหยุ่นสูงไม่ได้ทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ในเกมนี้ คือเกมที่คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในเกมนั้นแบบคุณคิดว่าคุณจะเอาเงินทัก ยี่สิบ บาทในตานี้เลยแล้วคุณก็ทำได้อะไรเงี้ยเกมพวกนี้ไม่สนุกแน่นอนนะครับเกมมันจะต้องมีอะไรมาบังคับคุณแน่นิดนึงอ่ะมันถึงจะสนุกว่าเฮ้ย จะทำยังไงให้ว่าถึงแต้มถึงจะขึ้นถึงตรงนี้ถึงจะไล่ไอ้นี่ทันอะไรเงี้ยเราจะคิดอย่างเงี้ยเราถึงสนุก แต่เกมเนี้ยครับมันไม่ได้บังคับเราขนาดนั้นที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่มีอันนี้แล้วเราทำอันนี้ไม่ได้เลย มันก็จะมี way อื่นให้เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ servant ชอบชอบว่าความจริง servant เนี่ยเกมนี้มันไม่จำเป็นต้องมี หมายถึงว่ามันจะไม่มีก็ได้ แต่มันจำเป็นเพื่อที่ทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้น เพราะ servant อย่างที่เห็นว่ามันจะทำให้เกมยืดหยุ่นได้ขึ้นมาก ไม่ว่าคุณอยากจะทำ action เพิ่มอีกตาอีกรอบนึงแบบตานี้ไอ้ที่กูต้องทำอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นมันมาขัดแล้วเราจะไม่ได้อันนี้เพราะอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันขอจ่าย servant สามอัน เพื่อทำ action อย่างหนึ่งคุณก็ทำได้หรือแม้แต่จังหวะที่คุณไม่มี servant เลยแล้วคุณจะต้องใช้ณเดี๋ยวนั้นคุณก็ทำได้ ถ้าคุณมีเงิน ไม่ใช่คุณเสกมาได้นี่คือถ้าคุณมีเงินอ่าไม่ว่าจะเป็นการโละไอแผ่นสองแผ่นอ่า trade permit อ่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยดวงแบบไอ้เฮียกูจะเอาเมืองเนี้ย ถ้าได้เมืองเนี้ย กูจะสำเร็จได้ไอ้นี่แล้วแล้วแม่งไม่ออกมาสักทีอะไรเงี้ยเราก็ใช้นี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็ช่วยได้แต่มันก็ไม่ได้แบบว่า exactly ว่าเมืองนั้นจะต้องออกมา แต่ว่ามันก็ช่วยได้ทำให้อาจจะมีเมืองนั้นออกมา เพราะฉะนั้นเรื่องความยืดหยุ่นแล้วก็ความที่คุณ ยังมีกฎเกณฑ์อะไรมาคอยบังคับคุณอยู่ในสไตล์เกมยูโรเนี่ย balance ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดันเนี้ยก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณดันเนี่ยคุณเสียหนึ่ง turn เลยนะ แต่เนี้ยดันพวกขุนนางปุ๊บเนี่ยเล่นได้อีกก็ได้อะถ้ามี servant แต่ก็จะไม่ได้เงินนะครับ แล้วก็เรื่องการทำ action เนี่ยก็ชอบบ้างที่เขามีเรื่องการอย่างน้อยอะเขามี action ในการปั๊มเงินมาให้ บางทีมันไม่ใช่ตันเหมือนเกม เมืองในฝันนะถ้ามีคนเคยเล่นเวลาเงินคุณหมดอ่ะมันจะไม่มี action ไม่มีอะไรให้คุณมาปั๊มเงินได้เลยแล้วคุณก็จะจูงงานไปยันจบเกม นะครับ แต่อันเนี้ยเงินหมดมันต่อให้คุณไม่มีเมืองอะไรที่อยู่ใกล้เงินเลย แล้วคุณไม่สามารถลงเมืองที่เป็นเงินได้ คุณก็ทำนี้เพื่อปั๊มเงินก็ได้ คือระบบเขาคิดมาอย่างดีอ่ะคือแบบมันยืดหยุ่นมากๆ มันยืดหยุ่นคุณอยากได้อะไรก็ได้ แต่ว่าในสิ่งที่คุณได้มามันจะ cost อะไรหน่อย อาจจะ cost action ผ่านไปตาหนึ่งเลยอะไรเงี้ย รวมถึงแม้แต่การ์ดอ่ะคือการ์ดเราจั่วได้ตาละใบถูกไหมแต่เนี้ย คือหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ยแม่งสุ่มว่ะมันไม่เหมือน Ticket to Ride ที่มันเลือกได้ว่าจะจั่วอะไรเงี้ยเอ้ยแต่มัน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 มีความสุ่มใช่เพราะว่าเกมมันต้องการบังคับบีบบังคับอยู่แล้วไม่ใช่ทำอะไรให้ได้ทุกอย่าง แต่ในความสุ่มนั้นคุณทำนี้ได้ไง คุณดันไอ้เนี่ย และทำให้แบบเลือกสีที่มันตรงกับการ์ดในมือเราอย่างน้อยหนึ่งตัว เข้ามาได้อ่าแล้วก็ต่อให้การ์ดคุณไม่พอไม่เหมือน Ticket to Ride การ์ดไม่พอคืออดถูกไหมข้ามตาการ์ดไม่พอมีเงินไหมล่ะ มีเงินก็จ่ายเพิ่มไปอ่าเห็นไหมคือมันมันยืดหยุ่นดีมากๆเลยอ่าแล้วก็เรื่อง queen ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ยืดหยุ่นด้วยนะครับ แต่ความจริงไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่แต่บางทีแต่ผมเคยใช้อยู่เพราะว่า ไอเมืองนั้นแม่งไม่ออกมาสักทีแต่เงินกูเยอะมากเอาว่ากูทุ่ม queen เดินไปลงแม่งเมืองนั้นเลย ก็ได้นะครับอ่า replayability ครับสูงมากๆ เพราะว่า อ่ะก็เดินมาดูอย่างแรกเหตุผลแรกคือ work permit นะครับ work permit อ่ะ work permit เอาเข้าไป trade permit อ่า trade permit เนี่ย มันไม่ใช่มีแค่เมืองนะครับ มันยังมีโบนัสข้างล่างด้วยทำให้แต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่ออกมาโบนัสมันไม่เหมือนเดิม และบางทีมันออกมาให้มันตรงกับ combo เราพอดีมันก็โอเคอ่ะมันก็แบบโอเคมากๆเลย ก็นั่นแหละก็ทำให้ replayability สูงตรงนี้ด้วย แล้วก็เรื่องการ random ตั้งแต่การ set up แต่แรก แล้วก็เรื่อง เรื่อง นั่นแหละ น่าจะมีแค่นี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมคือ replayability ดีมากๆ แล้วก็มีบอร์ดสองด้านด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปคือ player interaction ถูกไหม player interaction เกมนี้ดี ดีอยู่ในระดับที่ดี ถ้าเทียบกับเกมยูโรหลาย ๆ เกม คือเกมยูโรหลายๆเกมส่วนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ทุกเกมนะครับ จะเน้นเล่นกับตัวเอง อาจจะมีแย่งอะไรตรงกลางบอร์ดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเล่นกับตัวเองอ่ายกตัวอย่าง Paladin of the Best Kingdom แทบจะเห็นเลยว่าเล่นกับตัวเองนะครับ หรืออีกหลาย ๆ เกม แต่เกมนี้เนี่ยมันมันทั้งเรื่องมันมีการแย่งชิงอะไรเยอะมากไม่ว่าการแย่งชิงตรงนี้ถูกไหมหรือการไปลงเมืองนั้นก่อนเมื่อให้คนอื่นก็ต้องจ่าย servant หรือการที่ไปแย่งชิงไอ้โบนัสที่ใครทำได้คนแรกมันได้ไปอ่ะแล้วก็เราก็ต้องดูแล้วก็รวมถึงเรื่องการเลื่อนไอ้ตรงเนี้ยเลื่อน noble ออกแล้วให้สีมันเปลี่ยนบางทีเราคิดไว้แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยสีตรงมาดีตาหน้ากูทำมีคนมาเลื่อน จุงนะครับแต่มันก็ไม่จุงขนาดนั้นเราจ่ายเงินได้ที่บอกเกมมันยืดหยุ่นเราจ่ายเงินได้แต่เราต้องเสียเงินเพิ่มไงมัน play อ่า player interaction เกมนี้มันไม่ได้ take that แต่มันดีมากๆนะครับมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงระหว่าง ผู้เล่นด้วยกันเองแบบคนนี้เปลี่ยนอันนี้ไอ้นี้ก็ต้องตัดสินใจใหม่ แต่การตัดสินใจมันไม่ใช่มันไม่ได้ทำให้ downtime สูงด้วย downtime ต่ำมากๆ เพราะเกมมันยืดหยุ่นไงอย่างที่บอกนะครับทำให้คุณวางแผนล่วงหน้าได้ คือเกมนี้คุณวางแผนล่วงหน้าได้หลาย ๆ อย่างมันจะเห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยมีถนนตรงไหนเชื่อมกันอันไหนเดี๋ยวเราได้นี้มานี้ต่ออันนี้ต่อ คือผมชอบเกมที่มันสามารถวางแผนล่วงหน้าได้มาก ๆ ไม่เหมือนหลาย ๆ เกม โดยบางหรือบางยูโรบางเกมที่แบบว่ามันวางแผนล่วงหน้าไม่ได้เพราะมันตัดกันโหดมากคนหนึงมาทำนี้ปึ้งทุกอย่างเปลี่ยนเอากูต้องคิดใหม่ กูเล็งอันนี้มาแล้วกูจะหยิบอันนี้มีคนมาหยิบแย่งปึ้ง กูต้องมาคิดใหม่อะไรเงี้ยมีหลายเกมที่เป็นอย่างนี้มาแล้ว downtime มันจะสูงแต่เกมเนี้ยไม่ต่อให้มีคนมาแย่งอย่างที่บอกมันยืดหยุ่นคุณยังจ่ายเงินจ่าย servant จ่ายอะไรได้อยู่เพื่อทำ action ต่างๆทำให้คุณได้มา ซึ่งสิ่งที่คุณเล็งไว้แต่แรกนะครับแล้วทำให้ downtime มันต่ำแล้วก็วางแผนล่วงหน้าได้โอ้โหคือคือคือมันดีคือมันไม่มีข้อเสียอะไรที่ผมที่จะให้ผมติมันเลยนอกจาก artwork กับแค่เงินตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นครับเกมนี้ Zemaki Gaming ครับ ให้เป็นเกมยอดเยี่ยมครับ ผมให้ยอดเยี่ยมเลยไม่ใช่แค่ recommend นะครับ ใครที่เป็นคอยูโรแล้วก็ชอบ player interaction แล้วก็เกมไม่ได้นานมาก ผมไม่แน่ใจแต่ผมเล่นกับแอมแค่สองเออ แล้วก็ play range อ่า player เขาเรียกนะ player scale ดีมาก ๆ เล่น สอง คนสนุก สาม คนสนุก สี่ คนสนุก เพราะ สอง คนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง bot มาด้วยนิดหนึ่งนะครับ ที่จะ random เอาตัวต่างๆเนี่ยไปลงในเมืองต่างๆทำให้ลงครั้งแรกก็ต้องเสีย servant อ่าแล้วก็ สาม คนก็สนุก สี่ คนก็สนุก สอง คนมันก็คือแบบมัน perfect มัน perfect มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ไปหามาดูครับ Council of Four เกมยอดเยี่ยม Zemaki Gaming ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม